ตั้งแต่แม่อำนาจ อยู่ร้อยเอ็ดไปบ่อยมากค่ะ
สองชั้นสองชั้น
เขาบอกว่าอะไรมันใช้ไม่ได้นั่นนะ
สองชั้น
อันนี้ก็คือความสูงวัคซีนนะคะก็คือซีโนแวค เข็มสองแล้วก็แอสตราเข็มแรก
สามรูปครับหนึ่งสองสาม
ลูกแรกเป็นแอสตราที่มาใหม่ค่ะสัปดาห์นี้มีแอสตราสอง
สามดอกมีดอกเล็กด้วยนะคะ หนึ่งดอก
แล้วก็ผ่านการเขาอ่ะ
ไปตรวจเองใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรเราเราเรา
เชิญคิวที่สิบสามสิบสี่นะคะสำหรับผู้ที่ฉีดซิโนแวคครบสองเข็มค่ะ
คิวอะไรจ๊ะ
เป็นของสภากาชาดไทยนะคะก็ท่านได้มาเยี่ยมและมาให้กำลังใจนะคะก็
กระทรวงมีจังหวัดมีอำเภอ สภากาชาดไทยก็เหมือนกับเป็นส่วนกลางเหมือนกับกระทรวงเราก็อาสาสมัครมารวมทั้งอาจจะมีข้าราชการและพี่น้องประชาชนทั่วไป คนทั่วไปครึ่งชั่วโมงก็จะมีคุณหมอมีพยาบาลคอยดูแลอยู่นะครับอันนี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับนี่ก็
ล้างมือให้สะอาดนะคะแล้วก็ถ้าสุภาพบุรุษของมือเมามดเหมือนเดิมกาแฟดื่มได้ตามปกตินะคะ